สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าทำยังไงให้การทักทายเป็นภาษาอังกฤษของเราเนี่ยมันไปได้ไกลกว่าแค่คำว่า hello เฉยๆ คือเราจะเปลี่ยนคำทักทายสั้นๆ ให้กลายเป็นการเริ่มต้นบทสนทนาที่น่าสนใจกันครับ เคยเป็นกันไหมครับ พอทักไปว่า hello ปุ๊บ แล้วก็เออเงียบ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อดี บรรยากาศมันก็จะอึดอัดนิดๆใช่ไหมครับ ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะ แต่ต้องห่วงเลยครับ วันนี้เราจะมาทลายความเงียบที่ว่านี้กัน มาดูกันเลย เคล็ดลับมันง่ายมาก ๆ เลยครับ มีแค่ สาม สเต็ปเท่านั้นเอง สเต็ปแรกคือ the opener หรือการเปิดด้วยคำทักทายเจ๋งๆ สเต็ปที่ สอง ตามมาติดๆคือ the check in หรือการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ และสุดท้ายสเต็ปที่ สาม the reply ก็คือศิลปะในการตอบกลับ และถามกลับเพื่อคุยกันต่อยังไงล่ะครับ เอาละครับเรามาลุยกันที่สเต็ปแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือการเลือกคำเปิดประเด็นที่ใช่ ที่จะทำให้เราไม่ต้องหยุดอยู่แค่คำว่า hello ครับ รู้ไหมครับว่ามีวิธีง่าย ๆ เลยนะ ที่จะทำให้การทักทายของเราดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็สุภาพมากขึ้นเยอะเลย นั่นก็คือการทักทายตามช่วงเวลาของวันครับ อย่างตอนเช้าๆไปจนถึงเที่ยง เราก็ใช้ good morning พอเข้าช่วงบ่ายจนถึงเย็นก็เป็น good afternoon และพอตกค่ำไปแล้วก็ใช้ good evening แค่นี้เองครับ มันแสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ด้วยนะ แต่ว่ามีกับดักอย่างหนึ่งที่หลายคนพลาดบ่อยๆ เลยก็คือคำว่า good night นะครับคำนี้เนี่ยไม่ใช่คำทักทายตอนกลางคืนนะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือคำบอกลาครับ เอาไว้พูดตอนจะแยกกัน หรือก่อนจะไปนอน อารมณ์ประมาณว่าราตรีสวัสดิ์นั่นแหละครับ ถ้าจะทักทายตอนกลางคืนให้ใช้ good evening นะครับจำไว้เลย โอเค พอเราเปิดบทสนทนาได้แล้วเนี่ย สเต็ปต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ the check in ครับ หรือพูดง่ายๆก็คือการถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อแสดงความห่วงใยของเรานั่นเอง แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องพูดแค่ how are you ตลอดเวลานะครับ จริง ๆ แล้วมีวิธีถามอีกเพียบเลย ที่ให้ความหมายเดียวกันอย่างเช่น how are you doing how's it going หรือ how's everything พวกนี้ใช้ได้หมดเลยครับ ความหมายก็คือเป็นไงบ้างเหมือนกันเป๊ะ ลองเลือกใช้สลับกันไปจะทำให้การพูดคุยอย่างเราดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นเยอะเลย มาถึงด่านสุดท้ายแล้วครับ แต่เป็นด่านที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ the art of the reply หรือศิลปะการตอบกลับ เพราะมันคือหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้บทสนทนาของเราไปต่อได้ ไม่ใช่จบลงดื้อ แล้วเราจะตอบยังไงได้บ้าง ก็มีหลายระดับเลยครับ ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเราตอนนั้นเลย ถ้าวันนั้นเป็นวันที่ดีมากๆ ก็จัดไปเลย I'm doing very well คือ happy สุดๆ แต่ถ้ากลางๆ ก็อาจจะตอบว่า I'm fine หรือ so so ก็ได้ แต่ถ้าวันนั้นมันแย่จริงๆ ก็บอกไปตามตรงได้เลยครับว่า not so good หรือ not very well การตอบตามความรู้สึกจริงเนี่ย มันทำให้การสนทนาดูจริงใจขึ้นนะครับ แต่จุดที่พีคที่สุดเลยคือตรงนี้ครับ บทสนทนาที่ดีเนี่ยมันเหมือนการตีปิงปองเลย คือต้องมีคนตีโต้กลับมาด้วย พอเราตอบคำถามของเขาไปแล้ว สิ่งที่สุภาพและควรทำมากๆเลยก็คือการถามกลับไปบ้างครับ
แล้วจะถามกลับยังไงดีล่ะ ง่ายนิดเดียวเลยครับ แค่พูดสั้นๆว่า and you หรือ how about you ก็ได้แล้ว ถ้าอยากให้สุภาพขึ้นมาอีกหน่อย ก็อาจจะเป็น and yourself ก็ได้เหมือนกันครับ การถามกลับง่ายๆ แบบนี้แหละ ที่เป็นการแสดงให้เขาเห็นว่า เฮ้ย เราก็อยากฟังเรื่องของเธอเหมือนกันนะ ไม่ได้อยากจะพูดอยู่ฝ่ายเดียว
เอาละครับ ทีนี้พอเรารู้ทฤษฎีทั้ง สาม สเต็ปแล้วเนี่ย มาดูกันดีกว่าว่าในชีวิตจริง เวลาเขาคุยกันมันเป็นยังไง เอามาประกอบร่างกันแล้วจะลื่นไหลแค่ไหน
อ่ะดูตัวอย่างนี้เลยครับ ทอมเป็นคนเริ่มก่อน เริ่มมาปุ๊บ hello Jane อันนี้คือ step one the opener ชัดๆ เลยใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วย how are you doing นี่ไงครับ step two the check in มาติดๆกันเลย ง่ายๆ แบบนี้แหละ
คราวนี้มาดูเจนตอบกลับบ้าง เปิดมาด้วย Hi Tom ทักทายกลับไปก่อนแล้วก็ตอบคำถามว่า I'm fine, thanks. แต่ที่เด็ดที่สุดเลยคือตรงนี้ครับ How about you? ถามกลับทันที นี่แหละครับ สเต็ปสามที่สมบูรณ์แบบทำให้บทสนทนามันไปต่อได้
แล้วดูทอมทำยังไงต่อนะครับ หลังจากตอบเจนว่า I'm okay, thank you เขาก็ไม่ปล่อยให้บทสนทนาจบครับ แต่ชวนคุยต่อเลย ด้วยการถามว่า Where are you going? หรือจะไปไหนเหรอ เห็นไหมครับว่าจากแค่ hello เมื่อกี้ ตอนนี้มันกลายเป็นบทสนทนาจริง ๆ ไปแล้ว
นี่แหละครับ คือพลังของ สาม สเต็ปง่ายๆ ที่ว่านี้เลย มันสามารถเปลี่ยนการทักทายธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นบทสนทนาที่อาจจะนำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์ดีๆ ได้เลยนะครับ เอาละครับ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ลองนึกดูเล่น ๆ สิครับว่าคำทักทายหรือประโยคถามไถ่แบบใหม่ ๆ อันไหนที่เราอยากจะลองเอาไปใช้เป็นอันดับแรกเลย ลองดูนะครับ ไม่ต้องกลัวผิด แล้วจะรู้เลยว่าการเริ่มต้นบทสนทนาภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยครับ